ถามว่าในอดีตนะครับเราก็ไม่ใช้ระบบ C 1 2 3 4 5หรอกเราก็ใช้ระบบชั้นตำแหน่งกันแต่วันนั้นเนี่ยเราใช้เป็นระบบชั้นตรีไอ้ชั้นจัตวาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนั่นคือระบบชั้นตำแหน่งนะเป็นแท่งเห็นไหมแท่งตรีแท่งโท นะครับแท่งจัตวาแท่งตรีแท่งโทแท่งเอกนะครับแท่งพิเศษนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็น C 1 2 3 4 5นะครับ วันนี้ก็จะกลับไปสู่ระบบที่เป็นแท่งของมันอีกทีจุดเด่นของระบบชั้นตำแหน่งใหม่คืออะไรบ้างอันแรก นะครับ จากที่วิจัยออกมาว่าถ้าใช้ระบบชั้นตำแหน่งใหม่เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันง่ายต่อการปรับใช้ นะครับก็เพราะว่ามีพลเรือนอยู่แล้วที่ใช้อยู่เราก็ปรับไปคล้ายๆพลเรือนตำแหน่งไหนอยู่แท่งไหนก็ไปแท่งนั้นนะครับมันง่ายนะครับไม่ต้องไปคิดแบบใหม่นะครับอันต่อมาเขาบอกว่าข้าราชการท้องถิ่น 80% เนี่ยต้องการ ผมก็ไม่รู้หรอก 80% มีกี่คนนะครับอาจจะมา10คนแล้ว8คนต้องการนะครับอีก2คนไม่ต้องการก็คือคนนั้นมี 20% นะครับแต่ข้าราชการท้องถิ่นอย่าลืมนะครับมีหลักแสนอยู่ตอนนี้ถ้า 80% ก็หมายว่าต้อง 80,000 ถ้าที่จัดจำนวนตัวเลขนะแต่นี่ก็นำเสนอรูปตัวเลขตัวเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยไม่รู้จำนวนนะครับตรงนี้นะง่ายต่อการปรับใช้แล้วการท้องถิ่นเนี่ยนะครับเห็นด้วย 80% ที่ว่าต้องการ นะครับอันที่2จุดเด่นนะครับก็คือข้าราชการท้องถิ่นสามารถโอนเป็นข้าราชการพลเรือนได้ นะครับตรงนี้จริง แล้วคุยกับทุกคนแล้วแหละนะครับที่อยากเข้าแท่งวันนี้เนี่ยบอกว่าถ้าไม่เข้าเนี่ยเกิดอยากไปอยู่พลเรือนเนี่ยมันไปไม่ได้มันคนละระบบกันเดี๋ยวไปยากอีก นะครับแต่ถามว่าข้าราชการท้องถิ่นนะครับที่จะโอนไปอยู่พลเรือนเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของข้าราชการท้องถิ่นทั้งหมดมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกดีไม่ดีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปที่จะไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่จุดเด่นตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าเอาใช้ได้ นะครับที่บอกมันง่ายที่จะโอนไปอ่ะไอ้คนจะโอนไปเนี่ยนะครับแปลว่ามันไม่รับท้องถิ่นแล้วถ้ามันไปยากๆดีแล้ว ถ้าปล่อยได้ง่ายไม่รับท้องถิ่นเขตท้องถิ่นถีบหัวส่งไปแล้วไปอยู่พลเรือนแล้วนะครับถ้าไปยากๆอย่างนี้ดีแล้วแต่จริงๆเนี่ยข้อจำกัดตรงนี้มันไม่มีหรอก เพราะเดี๋ยวมันก็มีช่องของมัน นะครับเหมือนเดิมนะพลเรือนก็ใช้ระบบ C นะครับพวกทหารตำรวจพวกนี้มี C ไม่มี C ทำไมโอนอยู่พลเรือนได้ หรือโอนอยู่ท้องถิ่นเราได้ทั้งๆที่เขาไม่มี C นะครับก็เพราะว่ามันมีวิธีการเทียบ เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยคนที่มี C ถ้าจะโอนอยู่พลเรือนหรือจะโอนไปเป็นทหารตำรวจไปได้ไหมไปได้มันก็มีวิธีการเทียบของมันอยู่มีกติกาการเทียบ เหมือนวันนี้ฮะของกเราเนี่ยนะครับท้องถิ่นกทกจกกจเนี่ยมันก็ออกวิธีการเทียบออกมาอันหนึ่ง ว่ากรณีพลเรือนกับโอนอยู่ท้องถิ่นต้องเทียบยังไง นะครับมันดูได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพลเรือนเนี่ยถ้าเขาอยากรับโอนท้องถิ่นเขาก็ไม่กำหนดวิธีการเทียบของเขาว่าถ้าเขาจะรับไอ้ข้าราชการท้องถิ่นที่มีซีเนี่ยมาเป็นข้าราชการพลเรือนเขาต้องเทียบยังไง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะมันไม่น่าเป็นข้อจำกัดนะครับแต่ก็โอเคเขาบอกโอนง่ายโอนง่ายนะตรงนี้ประเด็นต่อมาที่3ที่เป็นจุดเด่นนะครับ คือระบบจะได้ตำแหน่งใหม่ที่บอกเป็นจุดเด่นนะครับก็คือสามารถนำเอาระบบงานบุคคลของกม.เนี่ยมาใช้กับกท.ได้ นะครับตรงนี้อันหนึ่งมองแล้วสะท้อนเนี่ยนะครับสะท้อนว่าเราจะมีกท.ไว้ทำไม นะครับเราก็ไม่ต้องมีกท.เราก็ไปอยู่กับพลเรือนกพ.ซะเลยนะครับเพราะเราใช้ระบบตรงนี้อยู่แล้วไงบอกเอาระบบงานบุคคลของกพ.มาใช้กับกท.นะครับ ในรัฐธรรมนูญก็ดีในกฎหมายบุคคลไม่ว่าฉบับปัจจุบันก็ดีหรือฉบับที่เกิดขึ้นในอนาคตก็ดี เขากำหนดให้มีคณะกรรมการนะกอใครกอมันคุณจะกำหนดอะไรก็ว่ามาไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในการกำหนดเนี่ยเราเป็นข้างว่าถ้ากำหนดมาแล้วเนี่ยมันดีหรือมันเสีย ถ้ากำหนดแล้วมันดีนะครับเขากำหนดแล้วดีเราเอาเข้ามาใช้นะครับโดยแปลงเป็นของเราแต่การเอามาใช้ไม่ได้มาใช้ 100% เราจะเห็นอีกหลายเรื่องเลยเราไม่ได้มาใช้ 100% นะครับเหมือนกับที่กำลังจะออกในอนาคตเนี่ยนะครับผ่านตั้ง3กอแล้วพูดได้แล้วมีปัญหาไม่ใช่ความลับนะครับผ่าน3กอแล้วไอ้เรื่องเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ นะครับของกพกำหนดไปแล้วนะครับพวกนิติกรพวกสาธารณสุขพวกครูการศึกษาพิเศษพวกราชการพวกที่ต้องไปดูแลคนเจ็บคนป่วยนะครับในสารเคราะห์อะไรต่างนะครับมีสิทธิ์ได้เงินเพิ่มตามตำแหน่งที่มีพิเศษ นะครับเราก็มากำหนดนะครับเอาเขามาดูล่ะเราไม่คิดใหม่หรอกพอเอาเขามาดูมันได้ไปต่ำกว่าเขานะครับแล้วทำยังไงให้ได้สูงกว่าเขาเนี่ยที่ต้องคิดต่อนะครับเราก็กำหนดเหมือนกันไอ้ครูการศึกษาพิเศษเราก็ให้แต่นะครับได้ไม่เท่ากันหลักแต่คุณสมบัติมันแตกต่างกัน นะครับของพลเรือนจะพูดอีกแบบหนึ่งของเราพูดอีกแบบหนึ่งเพราะของเราต้องดูของเราเนี่ย ว่าจริงๆแล้วของเราครูการพิเศษคือทำอะไรยังไงและใครบ้างที่เป็นครูการศึกษาพิเศษได้เราเทียบอย่างนี้ นะครับไอ้นิติกรโอเคได้เหมือนกัน นะครับแต่เราไปกำหนดเงื่อนไขเพิ่มของเราไว้ นะครับเพราะว่าเราไปใช้ของปภ 100% ตายนิติกรท้องถิ่น นะครับเพราะต้องไปอบรมกฎหมายมาไอ้กฎหมายอะไรของกฤษฎีกาซึ่งข้าราชการนิติกรท้องถิ่นหมดสิทธิ์แน่นอนที่จะอบรม นะครับเพราะขนาดพลเรือนยังไม่ได้เข้าเลยนะเพราะท้องถิ่นเราก็เลยเขียนไอ้หลักสูตรของเราไว้ต่างหากนะครับเพื่อให้นิติกรมีสิทธิ์ได้ นะครับแล้วก็พวกตำแหน่งสาธารณสุขอะไรต่างๆต้องกำหนดทั้งหมดแต่เรานะครับตอนเขียนเนี่ยนะครับเขียนแล้วสะท้อนใจตัวเอง สะท้อนใจยังไงครับเขาเขียนว่านิติกรได้ครูการศึกษาพิเศษได้นะครับสาธารณสุขได้ นะครับเดี๋ยวไอ้บุคลากรไอ้วิเคราะห์ไอ้นักการชนมาถามคนเขียน บอกว่าทำไมอ่ะเขามีความผิดอะไรเขามีความผิดที่มาเป็นบุคลากรมาเป็นวิเคราะห์มาเป็นนักการชนหรือจริงไม่ได้ นะครับแล้วจะตอบว่ายังไงคนเขียน มันตอบไม่ออกไงวันนี้เนี่ยถามกพก็ยังตอบไม่ออกนะว่าทำไมพวกบุคลากรพวกวิเคราะห์พวกนักวิชาเขาจริงไม่ได้ นะครับนักวิชาการศึกษาทำไมเขาจริงไม่ได้ นะครับตอบไม่ออกเหมือนกันเขาบอกรออนาคตจะแก้ไขเอา นะครับทั้งของเราปุ๊บพอเขียนนำเสนอเข้า เปิดช่องไว้ให้ไม่ต่ำกว่าเมื่อกี้เสมอแล้วพอไม่ต่ำกว่าเราก็เลยไปเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับจริงๆเนี่ยตอนแรกใส่ตัวย่อไปด้วยนะครับหลังก็ตัวย่อออกนะครับตัวย่อของมันก็คือเงิน พตต เพราะของไอ้นิติกรพตนเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งนิติกรสาธารณสุขพตสสเสือเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งบุคลากรสาธารณสุขของครูการศึกษาพิเศษก็พตค เงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งครูการศึกษาพิเศษนะครับเราไปเพิ่มในตัวทีแรกใช้คำว่าเงินพตต นะครับเพื่อเป็นทางออกและเป็นคำตอบเนี่ย ถ้าบุคลากรมาถามวิเคราะห์มาถามนักลงทุนถามหรือใครมาถามก็แล้วแต่บอกทำไมก็ไม่ได้ก็จะตอบได้ได้เงินพตต นะครับไอ้พตตมันย่อมาจากอะไร นะครับมันย่อจากเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่ตากต่ำ ถ้ามันรวมอยู่แล้ว ไม่ได้บอกมันเพิ่มของใครใครก็แล้วแต่ทำงานที่ตากต่ำ มีสิทธิ์ขอ นะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรมาถามว่าทำไมเขาไม่ได้ได้ต้องบอกเงินพตตนี่ไงเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่ตากต่ำคุณตากต่ำไหมก็คุณตากต่ำทำเรื่องขอไปเลยนะครับมีสิทธิ์ได้ นักลงทุนมาถามอ้าวนี่ไงเงินพตต นะครับเงินเพิ่มตำแหน่งที่ตากต่ำมาคุณขอไปนะครับมีสิทธิ์ได้ทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดเพียงแต่ว่าคุณทำงานตากต่ำไม่ตากต่ำนั่นเองนะครับท่านก็ต้องเขียนขึ้นไปขอเงินเพิ่มตรงนี้ถ้าเขียนได้ก็ได้เขียนไม่ได้ก็ไม่ได้ นะครับเปิดไปอันหนึ่งของท้องถิ่นนะครับแต่ตอนเราเข้าคณะอนุกรรมการการเขาตัดไอ้พตตนี่ออกตัดเฉพาะตัวย่อนะแต่ข้อความมันยังอยู่ก็คือข้อความเขาบอกว่า พนักงานส่วนตำบลพวกอบตพนักงานส่วนตำบลนะครับที่ไม่เข้าตาม1 ถึง 5ที่ไปพวกคนที่นี้นะครับแต่ทำงานลักษณะที่งานที่เป็นตากตามอะไรต่างๆมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยนะตำแหน่งไหนจะได้ก็เสนอขอไปนะครับให้กองพิจารณาพอกองพิจารณาก็ได้เงินตากต่ำ นะครับก็ตัดตัวย่อออกนั่นเองแต่ข้อความยังอยู่นะครับก็เป็นเรื่องไปก็คือไม่ต่ำกว่าแล้วล่ะเปิดให้ทุกตำแหน่งได้นะครับตรงนี้เนี่ยพอคนเสนอแบบสบายใจไงนะครับตอบคำถามได้ทุกคนเลยทุกตำแหน่งเลยนะครับว่าเขามีสิทธิ์ได้ไหมก็บอกว่าได้หมดนะครับได้เงินตำแหน่งต่ำตรงนี้ โอเคต่อมา จุดเด่นนะครับอีกอันหนึ่ง ของระบบจะได้ตำแหน่งใหม่นะครับก็คือข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยบางส่วนเงินเดือนต่ำน้อยลง นะครับหมายความว่าอะไรนะครับตรงนี้ที่บอกว่าข้าราชการท้องถิ่นเงินเดือนต่ำน้อยลงนะครับก็เพราะว่าถ้ายังอยู่ระบบ C พวกสายหนึ่งมันตันแค่ C5 ทั้งพวกที่ไม่คิดจะไปไหนแล้วไม่เรียนไม่เลยมันก็โตเป็น C1 C2 C3 C4 C5 นะครับจาก1ถึง5ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ12 ปี ประมาณนี้นะครับประมาณ12 ปีไปถึง5พอ5แล้วมีขั้นวิ่งอีกช่วงหนึ่งอีก10 กว่าขั้น นะครับอายุราชการสัก20 20 เศษ20ต้นๆเนี่ยนะครับเงินเดือนก็จะตันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกว่าถ้าใช้ระบบใหม่แล้วเงินมันไม่ตัน หรือโอกาสตันมันน้อยลงเพราะขยายฐานขึ้นไปฐานยอดนะมันไม่ได้ขยายฐานตัวเงินนะ ราคาอย่างเดิม ข้าราชการพลเรือนตอนอยู่ในระบบ C ก็ได้เงิน12,000เข้าแท่งแล้วก็ยัง12,000ตามเดิมนะไม่